ทุกท่านที่ให้ความสนใจนะครับที่เข้ามากดติดตามกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของผมทั้งสองช่องทางนะครับคือทาง YouTube ช่อง Krunan Channel และทางแฟนเพจเรียนภาษาอังกฤษกับครูอภินันท์กับผมก็ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับ New Say Hello four นะครับหนังสือป .สี่ หน้า แปดสิบสี่ นะครับ Look at นะครับเป็น phrasal verb แปลว่าให้มองไปที่มองไปที่ไหนครับ the picture รูปภาพหลายๆรูป read ให้อ่าน and และ say them say แปลว่าพูดแปลว่าบอกแปลว่ากล่าว them แปลว่าพวกมันทั้งหลายพวกมันทั้งหลายในที่นี้ก็คือภาพเหล่านั้นเพราะฉะนั้นพูดภาพเหล่านั้นในที่นี้ก็คือให้บรรยายรายละเอียดนะครับบอกรายละเอียดเกี่ยวกับมันนะครับเราต้องแปลให้เข้าใจด้วยนะครับนะไม่ใช่ว่าอ่านและพูดพวกเขาเหล่านั้นมันฟังยากนะครับพูดแล้วพวกเขาเหล่านั้นก็เลยบอกว่า say ในที่นี้ต้องแปลว่าบอกรายละเอียดนะให้บอกรายละเอียดเกี่ยวกับพวกมันทั้งหลายพวกมันทั้งหลายก็คืออะไรครับก็คือภาพวัดภาพโรงเรียนภาพธนาคารภาพโรงแรมตลาดโรงหนังนะครับและก็ถนนถนนมาดีนะครับถนนชี้ถนนนี้ชื่อว่าถนนมาดีนะครับโอเคนะคุณครูอ่านไปแล้วนะครับเมื่อกี้ Temple แปลว่าวัด School แปลว่าโรงเรียนแบงก์แปลว่าธนาคาร Hotel แปลว่าโรงแรม Market แปลว่าตลาด Movie Theater แปลว่าโรงโรงหนังหรือโรงภาพยนตร์มาดีโรดนะครับอ่านอ่านนะลูกนะภาษาอังกฤษเนี่ยอ่านเป็นไทยอ่านมาดีนะครับนะมาดีและไปดีด้วยนะครับคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นถนนนี้นะครับนะเดี๋ยวมาดีอย่างเดียวเวลากลับไม่ดีไม่ได้นะครับต้องมาดีไปดีอ่าเดี๋ยวทำให้ใหญ่หน่อยนะครับนะจะได้เห็นกันชัดๆว่าประโยคที่เขาเขียนนี่เขียนว่าอะไรโอเคครับประโยคนี้เขาบอกว่า the school is next to the temple The school นะครับ the เป็นคำนำหน้าที่ใช้ได้ทั้งคำนามที่เป็นเอกพจน์และพหูพจน์และทั้งคำนามที่นับได้และนับไม่ได้จำไว้เลยนะลูกนะคุณครูเน้นเสมอเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสเลยว่าคำนามที่ตามมาจะเป็นคำนามแบบไหนเพราะใช้ได้ทั้งหมดไม่เหมือนอะนะครับนะอะนี่ใช้ได้สำหรับคำนามที่นับได้นะครับ The school is เพราะฉะนั้นโรงเรียนก็หลังเดียวนะครับ is next to next แปลว่าถัดไป next to ก็แปลว่าถัดไปหรืออยู่ใกล้กันนะครับแต่แต่คุณครูอยากจะให้แปลว่าอยู่ถัดไปดีกว่านะครับเพราะคำว่าใกล้เนี่ยภาษาอังกฤษมันก็มีคำว่า near อยู่นะครับ near แปลว่าใกล้เนี่ย near เพราะฉะนั้น next to แปลว่าอยู่ถัดไปถัดไปจากอะไรครับถัดไปจาก the temple ถัดไปจากวัดโรงเรียนอยู่ถัดไปจากวัดนี่ไงครับ อยู่ถัดไปหรืออยู่ใกล้ก็ได้นะคำว่าถัดไปนี่มันไม่จำเป็นว่าต้องถัดไปทางซ้ายหรือถัดไปทางขวานะครับนะ โอเค The bank is near the hotel เห็นไหมครับ นี่ใช้คำว่า near คือธนาคารอยู่ใกล้กับกับโรงแรม The market ตลาด is behind behind แปลด้านหลัง ตลาดอยู่ด้านหลังอะไรครับ หลังโรงหนังนะครับ หรือโรงภาพยนตร์ The movie theater โรงภาพยนตร์นั้นอยู่ is on นะครับ แปลทับศัพท์เลยนะครับ is แปลว่าเป็นอยู่คือ on แปลว่าบนนะครับ บนถนนมาดี โรงหนังอยู่บนถนนมาดีคำว่าบนถนนมาดีเนี่ยนักเรียนป .สี่ อย่าอย่าเหมือนศรีธนญชัยนะครับนะไม่ใช่โรงหนังไปปลูกไว้บนถนนจนรถรถวิ่งไม่ได้ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับนะความหมาย หมายถึงว่าคุณไปบนถนนมาดีนี้แล้วก็จะเจอโรงหนังแน่นอนนะครับ โรงหนังจะอยู่บนถนนสายนี้นี่แหละ นั่นคือคำพูดเปรียบเปรยนะครับ ไม่ใช่มาสร้างโรงหนังไว้ทับถนนไว้บนถนนนะ เอ๊ะคุณครูคิดได้อย่างไร ไม่แน่นะครับ บางทีศรีธนญชัยอาจจะคิดได้ โอเคนะครับ keyword นะครับ keyword แปลว่าคำไขปริศนา in แปลว่าใน on แปลว่าบน behind แปลว่าด้านหลัง near แปลว่าใกล้นะครับ คุณครูก็เลยแปลให้ตามลำดับเลยนะ in ใน on บนนะครับ ตามลำดับเลย behind ด้านหลัง near ใกล้นะครับคำไขปริศนาหมายความว่าเอาคำเหล่านี้ไปเติมลงไปในคำถามก็จะกลายเป็นคำตอบที่ถูกต้อง นั่นเขาเรียกว่าคำไขปริศนาหรือ keyword นะครับ นั่นก็คือข้อแรก the tree tree แปลว่าต้นไม้ ต้นไม้นั้นอยู่อ๋อต้องให้ดูภาพด้วยเลยนะ เดี๋ยวถ้าดูภาพด้วยเนี่ยตัวอักษรจะเล็กนิดหนึ่งถ้างั้น ให้ดูภาพว่าต้นไม้อยู่อยู่ยังไงกับบ้านครับ ต้นไม้นี่เลยต้นไม้นี่บ้านนะครับ เพราะฉะนั้นตอบอะไรครับ คุณครูแปลให้แล้วว่าขีดเส้นใต้ให้ด้วยว่าอยู่ด้านหลังบ้าน เพราะด้านหลังภาษาอังกฤษว่าไงครับ behind นักเรียนก็เอาคำว่า behind มาเขียนตรงนี้ แต่ครูอภินันท์ชอบแกล้งนักเรียนนะครับ ไม่เขียนให้ เออนะครับนะคุณครูอภินันท์ไม่เขียนให้ครับ The tree is behind the house นะครับ ต้นไม้อยู่ด้านหลังบ้าน ที่ไม่เขียนให้นักเรียนที่เป็นขาประจำช่วยบอกหน่อยนะครับ ว่าเพราะอะไร เพราะป้องกันไม่อยากให้คนนักเรียนบางคนเข้ามาถึงเปิดคลิป อ๋อ ข้อนี้ตอบ behind เนี่ยครูอภินันท์เขียนไว้โจ่งแจ้งแล้วมาถึงหยุดคลิปปั๊บลอกเลยจบ แล้วก็ไปดูคลิปอื่นต่อ โดยที่ไม่ได้อ่านไม่ได้ฟังเลยที่คุณครูอภินันท์สอนแปลว่าอะไร ไม่ได้ความรู้อะไรเลย จบข่าวนะครับที่ไม่ได้เขียนให้ The boat is นะครับเรือ นี่นะครับเรือ is แปลว่าอยู่นะครับนะ อยู่ตรงไหนของแม่น้ำก็ต้องอยู่ในนะครับนะ ก็เอา in เข้ามานะครับ นักเรียนนักเรียนจะตอบว่าอยู่บนแม่น้ำนะครับนะ ไม่ได้นะ ไม่ใช่เรือลอยอยู่บนแม่น้ำเลยตอบว่า on นี้ไม่ได้นะ <laughs> เอ๊ะเนี่ยคุณครูคิดขึ้นได้อย่างไรเองนี่คุณครูคิดสดๆขึ้นมานะ คือคือต้องการที่เฉลยให้นักเรียนให้เห็นให้เห็นนะครับนะไม่ใช่ว่าเออเรือลอยอยู่เรือมันต้องอยู่บนน้ำไม่ใช่นะครับ ตอบในนะครับนะ ในแม่น้ำ The cows วัวนะครับ are field are field นี่นักเรียนนะ ถ้านักเรียนจะตอบว่า in ก็แม้ก็ได้นะครับนะไม่ผิด แต่ในที่นี้คุณครูคิดว่าเขาให้มาสี่คำศัพท์นะ เราก็ตอบให้หมดข้อละหนึ่งคำศัพท์ก็แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ field เนี่ยเราใช้ on ได้นะครับนะ The cows are on the field ได้นะครับ คืออยู่บนฟาร์ม หรืออยู่ในฟาร์มแต่ใช้ศัพท์คำว่า on ได้นะครับนะ แต่เวลาแปลให้แปลว่าในนะครับ อย่าแปลว่าบนอย่างเดียว แต่คุณครูเขียนว่าบนให้เนี่ยต้องการให้นักเรียนเอาคำว่า on มาเติมนะครับนะ ก็เป็น the cows are on the fields ก็ไม่ผิดนะครับ แต่เวลาแปลนักเรียนแปลว่าวัวอยู่ในอยู่ในท้องทุ่งก็ได้นะครับนะ โอเค ไปต่อ the hills ก็คือเนินเขานะครับ are จุดจุดจุด the field field แปลว่าท้องทุ่งหรือว่าทุ่งนานะครับ เพราะฉะนั้นเนินเขาก็อยู่ใกล้ๆนะครับ เพราะว่าอยู่ด้านหลังนี่ตอบไปแล้วนะครับ ก็เลยตอบเป็นใกล้ๆนะครับ ก็คือตอบคำว่า near ให้ครบทั้ง สี่ ตัวที่เขาให้มานะครับ The hill are near the field แต่ถ้าถามคุณครูว่าตอบ behind ได้ไหมตอบ behind ก็ได้นะครับนะ ถ้าคุณครูเป็นคุณครูสอนนักเรียนคุณครูให้หมดนะครับนะ ขออย่าให้มันผิดความหมายเกินไปแค่นั้นเองนะครับ เอาความเข้าใจกันนะครับ เราอย่าไปจริงจังอะไรมากมายนะครับ เอาความเข้าใจตามหลักไวยากรณ์และก็เอาความเป็นจริงนะครับว่าเนี่ยเนินเขามันก็อยู่ด้านหลังทุ่งนา หรือมันอยู่ใกล้กับทุ่งนานะครับ โอเค จบนะครับหน้า แปดสิบสี่
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.